ชื่นมื่น เอ๋มิรา ควงคู่แฟนใหม่เข้าพิธีหมั้นแล้ว แฟนๆแห่ยินดี หลังจากเปิดตัวแฟนหนุ่มไปได้ไม่นาน จนรักสุกงอมเต็มที่แล้วสำหรับเอ๋มิรา ล่าสุดวันนี้ได้ฤกษ์ดี เธอได้ควงคู่แฟนหนุ่ม เข้าพิธีหมั้นในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกา โดยเจ้าตัวได้โพสต์เผยภาพแหวนคู่ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว พร้อมข้อความระบุว่า พิธีหมั้น ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า เวลา เก้านาฬิกา ณ บ้านผาสุก ขอบคุณแหวนเพชรของขวัญวันหมั้น จากพี่ทนายเก่ง และพี่ปุ๊กกี้ พี่ปุ๊กบอกให้เป็นสมบัติติดตัวไว้ มรดกชิ้นนี้ พี่ทนายเก่งอนุมัติมา หนูจะเก็บรักษาไว้อย่างดี ขอบคุณมากนะคะ ที่รักและเอ็นดูหนูกับปุ๊บปั๊บ แฮชแท็กรักพี่เก่งกับพี่ปุ๊กมากนะคะ เราจัดงานเล็กๆ มีแค่พี่ๆ และญาติๆกัน ไม่ได้เรียนเชิญใคร ขอเรียนเชิญไว้วันแต่งงาน ทำบ้านเสร็จ ขึ้นบ้านใหม่ จะเชิญทุกคนมานะคะ แต่ถ้าพี่ๆ เพื่อนๆ สะดวกก็เรียนเชิญมาถ่ายรูปกันนะคะ ท่ามกลางเพื่อนๆ และแฟนๆ แห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม